ยังอยู่อีกหลายนะขุม
ยังอยู่อีกหลายขุมนะครับ
เอออยู่ได้
<laughs> เราจะไปต่อกันตอนที่สองครับ ลูกรัก เจ้าจักสำคัญความนี้เป็นไฉนตอนที่สอง หลวงปู่เขียนบทความนี้ในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้พ่อได้นำใบสมัครเป็นสมาชิก กาลสุตตะมหานรกมาให้เจ้าทั้งหลายพิจารณาดูว่าใครบ้างที่จะสนใจ กาลสุตตะมหานรกมีขนาดใหญ่กว่าสัญญชีวมหานรก สัตว์นรกในขุมนี้จะถูกตีเส้นหรือขึงด้วยเส้นเชือกสีดำที่ทำด้วยเหล็กแดงร้อนฉานเส้นใหญ่เท่าต้นตาล นายนิรยบาลจะใช้เครื่องมือที่มีความคมถากหรือตัดสัตว์นรกตามแนวเส้นสีดำที่ตีเส้นทำเครื่องหมายเอาไว้บนตัวสัตว์เหล่านั้น สมบัติกรรมของผู้มีสิทธิ์จะได้เป็นสมาชิกของกาลสุตตะ มหานรกต้องชื่นชอบลักขโมย ลักทรัพย์ ฉ้อโกง กินสินบาท รับสินบน ทุจริตจิตคด จะถูกนายนิรยบาลจับมัดให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงด้วยไฟนรก แล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยเหล็กแดงๆใหญ่โตเท่าต้นตาล มาตีบนร่างของสัตว์นรกที่มีร่างกายที่ใหญ่โตมากกว่าภูเขาสูงกว่าต้นตาล ครั้นเมื่อเหล็กต้นตาลนั้นถูกนาบลงบนตัวสัตว์นรกนั้น ก็จักบังเกิด รอยตามลำตัว เมื่อทำให้เป็นรอยเส้น แล้วนายนิรยบาลสองนายจึงทำการเลื่อย ด้วยเลื่อยนรกอันลุกแดงด้วยแสงไฟกรด ค่อยๆเลื่อยไปจนกายขาดเป็นท่อนๆ สัตว์นรกก็ดิ้นทุรนทุราย กระวนกระวาย ดิ้นพล่าน กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนแทบขาดใจ นายนิรยบาลก็ยังบังคับ จับมัดให้แน่นเข้าไปอีก แล้วเลื่อยตัดร่างกายออกเป็นส่วนๆ จนกว่าสัตว์นรกเหล่านั้นจะสิ้นชีวิต แล้วจึงมีลมชีวกรรมพัดมาต่อกาย สัตว์นั้นจึงจักฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ โดยมีอวัยวะครบสามสิบสอง นายนิรยบาลก็ตรงเข้าไปจับตัวมากดลงบนพื้นบนแผ่นเหล็กที่มีสีแดงด้วยความร้อนแห่งไฟนรก พวกนายนิรยบาลจักช่วยกันใช้เหล็กเส้นที่ใหญ่เท่าต้นตาล มีไฟนรกเผาไหม้จนร้อนแรงแดงนาบลงบนตัวของสัตว์นรกตัวนั้น แล้วจึงใช้เลื่อยไฟ กรดนรกตัดชิ้นส่วนของร่างกายออกเป็นท่อนๆจนตาย ทำอยู่เช่นนี้จนกว่าสัตว์นรกนั้นจะหมดกรรม โดยสัตว์แต่ละตนต่างมีเวลารับการบริการจากพวกนายนิรยาบาลของกาลสุตตมหานรกนี้แตกต่างกัน สัตว์บางตนก็รับกรรม ทันคนละหนึ่งวัน บ้างห้าวัน บ้างสิบวัน บ้างหนึ่งร้อยวัน บ้างสองร้อยวัน หรือหนึ่งปีนรกบ้าง หากจะเทียบเวลาของหนึ่งวันนรกขุมนี้เท่ากับ หนึ่งพัน ปีมนุษย์ กาลสุตตมหานรกขุมนี้จะให้บริการทุกระดับอย่างรอบคอบละเอียดถี่ถ้วน เช่น เวลาใช้เครื่องเครื่องไฟกรดตัดอวัยวะแต่ละชิ้นก็ค่อยๆเลื่อยอย่างเชื่องช้า อาจเป็นเพราะกลัวสัตว์เหล่านั้นจะเจ็บก็ได้ สัตว์บางตนก็จะถูกเลื่อยเร็ว บางตนก็ถูกเลื่อยอย่างช้าๆ อันนี้คงจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่ตนกระทำ ลักขโมย ฉ้อโกง ทุจริตจิตคด เอาไว้แต่อดีตว่าทำเร็ว ทำช้า ทำบ่อย หรือแค่ครั้งเดียว รวมทั้งเวลาฉ้อโกง ลักขโมย ทุจริต รับสินบาท ติดสินบน ใช้เวลาคิดวางแผนเร็วหรือช้า นานมากน้อยแค่ไหน นายนิรยาบาลก็จักทำการนาบด้วยท่อนเหล็กแดง และลงมือเลื่อยร่างกายของสัตว์ ช้าเร็ว ตามแต่กรรมของสัตว์นั้นๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ บรรยายมาเสียขนาดนี้สนใจจะไปเป็นสมาชิกของกาลสุตตมหานรกกันบ้างไหมครับ
ต้องไปถามนักการเมืองกับข้าราชการ ก็ต้องต้องส่งให้นักการเมืองกับข้าราชการมันอ่านเยอะๆ
เขาจะเชื่อหรือเปล่าครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องเป็นสมาชิก ไม่มีสิทธิปฏิเสธ นักการเมืองข้าราชการพ่อค้าเนี่ยพวกที่ติดสินบาทค่าสินบนที่จะเอาของไปขายเขมรเนี่ย
ครับ
โดนทั้งนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาประกาศห้ามขายก็ยังเอาของไปขายเนี่ยโดนทั้งนั้น อ่ะอีกสักขุมแล้วกัน แถม
<laughs>
ไหนๆมาแล้วเอาให้ครบ
ลูก ครับ เอาให้ครบทั้งหมดเลยไหมครับหลวงปู่ มันมีทั้งหมดแปด
เอาแปดขุมเลยเหรอ
แปดกลุ่มเลยครับ ไหนๆก็มาแล้วฮะ
เอาเลยเออ
<laughs> ครับ